แพทองธารชินวัตรครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ และท่านชัยเกษมนิติสิริค่ะ ขอเสียงพี่น้องคนรักประชาธิปไตยอีกหนึ่งครั้งค่ะ
เอาละครับตอนนี้ ช่างภาพสื่อมวลชนนะฮะก็จะได้บันทึกภาพ ประวัติศาสตร์ภาพความพร้อมของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ขณะนี้นะคะช่างภาพสื่อมวลชนค่ะจะบันทึกภาพ แคนดิเดตรัฐมนตรีจากทางพรรคเพื่อไทยทั้ง3ท่านพร้อมกับผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อทั้ง100ท่านของทางพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้เราคือความหวัง เราจะทำความฝันของพี่น้องประชาชนให้เป็นจริง
เอาละฮะตอนนี้เราจะชูมือขวานะฮะประกาศความพร้อมแสดงความมั่นใจนะฮะของทีมพรรคเพื่อไทยของเราในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมีเสียงเล็กน้อยนะฮะเพื่อไทยแล้วเฮดังๆนะครับ3 4เพื่อไทย โอ้พี่น้องช่วยเฮด้วยนะครับเอาใหม่ครับเพื่อไทย เพื่อไทย เพื่อไทย
แลนสไลด์ เบอร์ 29 เพื่อไทย คิดใหญ่ทำเป็น
เอาละครับ ช่างภาพสื่อมวลชนได้บันทึกภาพนะฮะ
ถือเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อสื่อมวลชนบอกว่าขอว่าชูกำปั้นและบอกว่า29 3 4 29 3 4ดังๆครับ3 4จริงๆผมต้องนับว่า29เอาใหม่ครับ29 29โอเค เอาละครับ
เมื่อได้ภาพกันครบถ้วนแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่การปาฐกถานะคะแสดงวิสัยทัศน์ในลำดับต่อไป
ครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องดูทางช่างภาพนะคะว่าพร้อมเพรียงกันทุกท่านทุกช่องได้บันทึกภาพวินาทีประวัติศาสตร์ในวันนี้ได้ครบถ้วนแล้วนะคะ
เอาละครับตอนนี้ ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับได้บันทึกภาพนะทุกมุมครบถ้วนเรียบร้อยนะครับทั้ง3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3ท่านรวมเป็น1ทีมผสานกับทีมบัญชีรายชื่อหรือทีมปาร์ตี้ลิสต์100ท่านนะครับ
อย่างที่บอกไปนะคะเรามีบุคลากรคุณภาพเรามีนโยบายที่ทำจริง เป็นจริง
ครับ
ทำทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาล
ถูกต้องครับ โอ้โหนี่เป็นความพร้อม ที่ต้องถือว่าพรรคเพื่อไทยวันนี้พร้อมมากนะครับ
และ
ออกสตาร์ทก่อนใครนะและวันนี้ก็ขยับเปิดตัว3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อ